สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ เจ้าคูโบต้านะครับผม KX เก้าหนึ่งขีดสาม Super series X นะครับตัวนี้ครับผม สามสิบแรงครับผม สามตันนะครับตัวนี้ครับผมสามตัน อันนี้ทำร่องสวนนะครับผม ทำร่องสวนปลูกทุเรียนนะครับผม ครับ ของพี่โปงครับของพี่โปงครับ โอ้ดินสวยครับผมดินดำมากครับผม คันเล็กครับผม อุปกรณ์แถวนี้เป็น เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับผมปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับผม ก็เลยจะลอง ทำสวนทุเรียนนะครับผม ครับโดยอาจารย์ชนนะครับผม โปงแน่มานาเนี่ยตะไงมานา วันละสามพันห้า อ๋อ
กระเด้ง คนกระเด้งการอัน สามพันกระเด้ง
<laughs>
ประมาณใช้งานงานสามพัน
โอ้โห
บวยสั่งขึ้นรถบวยสั่งขึ้นรถแบบนั้นนะ
<laughs> บ่มอเอ็มอัน ไปเพื่อจะงานศพแล้วนี่เนี่ย โป่งครับนะครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับผม